กาลครั้งหนึ่ง มีชายผู้หนึ่ง ใจคับแค้น ทุกครั้งที่ไม่พอใจใคร เขาไม่ใช้คำพูด ไม่ใช้เหตุผล แต่กลับแกล้งโปรยฝุ่นใส่เสื้อผ้าที่นอนของผู้อื่น แค่เพื่อสะใจที่ได้เห็นผู้อื่นลำบาก บาปนั้นแม้ดูเล็กน้อย แต่เต็มไปด้วยความโกรธเคืองและเจตนาร้าย เมื่อสิ้นลมหายใจลง ชายผู้นั้นถูกฉุดไปเกิดเป็นเปรตคลุกฝุ่น รูปร่างผอมโซ ผิวหนังพุพองเป็นโรค มันอยากคลุกฝุ่นอยู่ตลอดเวลา คล้ายแรงบังคับจากกรรมเก่า แต่ยิ่งคลุกก็ยิ่งคัน ยิ่งเจ็บ ยิ่งแสบไปทั้งกาย เสียงร้องโหยหวนก้องสะท้อนในความมืด ไม่มีใครช่วยได้ เพราะเป็นไฟแห่งโทสะที่เขาเคยจุดขึ้นเอง บาปไม่ต้องใหญ่โตก็ได้ เพียงแค่เจตนาร้ายเล็กๆ ก็อาจกลายเป็นเชื้อไฟที่เผาผลาญใจตนเองไม่สิ้นสุด